เรื่องสำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกแย่ๆ ตอนที่คุณกำลังคิดเรื่องดีๆอยู่ มันเป็นการฝืนกฎธรรมชาติมากๆนะ เวลาที่เรารู้สึกแย่มันเกิดจากการที่ความคิดตอนนั้นของเรากำลังคิดบางเรื่องที่มันเป็นไปในทางลบอยู่ ถ้าคุณกำลังรู้สึกกังวล กลัว หรือรู้สึกเป็นห่วง หรือรู้สึกอะไรก็ตามในแง่ลบในเรื่องของความแย่ๆเนี่ย นั่นเป็นไปได้ว่าความคิดของคุณเองนะก็กำลังเป็นไปในทางลบอยู่ ถ้ามันเป็นแบบนี้วิธีการเปลี่ยนแปลงก็คือต้องไปจัดการที่ความคิดของตนเอง นี่คือความลับที่หลายคนนะปล่อยวางเรื่องของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นไม่ได้ ก็เพราะว่ามักจะไปโฟกัสแต่ที่ความรู้สึกไง เราไม่ได้ปล่อยวางที่ความรู้สึกนะ แต่เราปล่อยวางที่ mindset หรือความคิดต่างหาก เป็นความคิดของเราเนี่ยแหละ วางความกังวล วางความกลัว วางความเป็นห่วง วางอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของความคิดนะครับ แล้วความรู้สึกของคุณน่ะ จะดีมากยิ่งขึ้น คราวนี้พอความรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย เรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยตนเอง